สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่อีสานคนบ้านจานพี่น้องจ๋า มื้อนี้คนบ้านจานได้ส้มปลาพี่น้องมาแกล้มกับบักพริกบักเขือ ขาดบ่ได้นะจ๊ะพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ มื้อนี้นึ่งมาเต็มกระติบเลยพี่น้อง มา ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวฮ้อนๆ กินกับส้มปลา หอมๆ ขิวๆ บักพริกบ้าน หิวข้าวพี่น้อง นึ่งข้าวมา ฮ้อนๆ กินกับส้มปลาส้มๆ แซ่บ ไปโต้รุ่งมาพี่น้อง บ้านโต้รุ่ง ไปตลาดเช้า ส้มปลาแม่บาน ตลาดทุ่งเจริญ เริ่มมาพริก กระเทียม ยามเช้า ยายสิขาย บ่ได้ว่าได้ค่าโฆษณาเด้อพี่น้อง สูตรแถมเพิ่น ยามมื้อแลงยายก็ไปขายอยู่ตลาดสาทรบ่จ้ะ เว้ย เว้าบ่ทั่ว ตลาดหนองแคน กินของยายประจำ มื้อนี้แหละครึ้ม กินข้าวเช้า สิไปเฮ็ดงาน ลมพัดไวๆ คือสิหน้าหนาวอยู่พี่น้อง อีหลีเด้ แซ่บแฮง แซ่บหลายพี่น้อง